สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับเด้อนะครับ รวมทั้งผู้ที่เลื่อนผ่านมาเห็นกะ ขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังและกะคลิกเข้ามาเบิ่งมาคอมเมนต์มา อ่ากดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอให้กลับคืนท่านเป็นร้อยเท่าพันทวีไปเลย นะครับรวยๆเฮงๆปังๆไปนะครับ มีข่าวหยังวะติครับ มีเรื่องหยังวะตินะครับ อ่าบอสโจทนบ่ไหวอีกแล้วครับ ทนบ่ไหวเบิดมื้อครับพี่น้องครับ อ่า ก่อนหน้านี้ก็เว้าถึงในส่วนของบ่าวผู้ไทยไปนะครับ แต่คลิปนี้ครับ บอสโจเราก็จนได้แชร์ครับ แชร์หยังครับ แชร์โพสต์ของครูไก่ครับ อ่าครูไก่ครับ เออถือว่าเป็นทีมครูเลยเด้ ครูเพชรเลยล่ะไปเอาง่ายๆครับบอกกันง่ายๆจำกันง่ายๆครูทีมเพชรเลยล่ะ นะครับมันมีหลายคนหลายท่านนะมีครูเอครูปอนะครับหนึ่งนะมีครูไก่นะครับอ่าเราโพสต์ว่าจังไดบอสโจเราก็จนได้แชร์ครับพี่น้องเบิ่งกับปาก นี่ครับ เปิบเต็มๆเลยครับนี่ นี่นะครับ ครูไก่ครับแอปฟ้าครับ อ่าทาง Facebook ส่วนตัวเล่านะครับอ่า เราโพสต์ว่า พบปะ ทีมเพชร อ่าทีมแดนเซอร์ครับทีม นักแสดงแดนเซอร์นะ ทีมแดนเซอร์ พบปะทีมเพชรครับ สู่ไปนำกันเด้อทุกๆคน อีกห้าสิบงานก็ได้พักแล้ว กำลังใจ ทีมเพชรครับ โพสต์แต่เมื่อวานนี้ครับถามว่าเป็นหยัง เป็นหยังคือ โพสต์ขึ้นมาแนวนี้เมื่อวานเนาะ เมื่อวานก็มีฝนโปรยปลายลงมานะครับแล้วก็ผม ได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกันบ่ว่าจะเป็นทางช่องหลัก ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับหรือว่าช่อง เกาะติดสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลิน Official นะครับอ่า บรรยากาศคือเมื่อวานนี่ฝนตกนะครับ อ่า บอกถึงบรรยากาศก่อน เมื่อวานนี่ก็ฝนตก นะครับช่วงก่อนแสดงช่วง check sound เลยตั้งแต่น้องอิง check sound นะครับอีหลาก็ขึ้นไป check sound ตาม ปกตินะครับ อ่าตามสคริปต์การแสดงและไป check sound ยังเมื่อคืนนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรถึงแม้ว่าจะฝนตกฝนลิ่นกับซาง นะครับ เพราะว่าหยังติ เพราะว่า มันคือ นะครับสปิริต มันคือ นะครับ เขาเอ่นว่า ความสุขความบันเทิงที่ต้องการสิมอบให้ เอฟ ซี แฟนครับ แฟนๆ ที่มารอรับชมรับฟัง เต็มอาญะเมื่อคืนครับ เต็มอาญะ จนบ่มีหม่องสิยืนนะครับบ่ว่าแต่หม่องนั่งนะครับที่ยืนไม่มี นะครับผมบอกได้เลยเมื่อคืนเขาบ่ได้กันแบบ หลายแห่ง นะครับตามถนนก็มีนะครับ อ่ารถจอดแล้วนี่คือจอดนี่คือนิ่งเลยนะนะครับ จนไม่มีที่จอดเลยออกมาเป็นกิโลอ่ะรถยังจอดตามขอบถนนอยู่เลย อ่าเมื่อคืนนี่โอ้ยดีใจนะครับดีใจที่พี่น้อง มาให้กำลังใจหลายแล้วก็ ทีมงานก็ดีใจเด้มีกำลังใจนะแม่นแท้เห็นเห็นว่าคู่ไก่นะครับ อ่าได้โพสต์แนวนี้ป่ะนี่โอ้ยนะครับ คู่กับหมายความว่าเป็นผู้ควบคุมเป็นผู้สอนผู้บอกผู้กล่าวอย่างนี้ ในเมื่อคู่ พิมพ์ให้กำลังใจแนวนี้ ลูกศิษย์ อ่าหรือว่าลูกทีมนะครับมันก็มีกำลังใจฮึกเหิม อ่าคือกันล่ะกับสมัยพระเจ้าตากสินนะครับสมัยที่กี่เห็นบ่ คนสิเว้าให้กำลังใจปลุก อ่าเขาเรียกว่าปลุกขวัญกำลังใจ ในการเฮ็ดงานมันก็บ่ต่างกันหรอกครับมันแค่เขาลงมามันแค่หน้าที่มันต่างกัน เออเวลายามสิไปออกรบออกศึกนี่ว้ายก็มีแนวนี้แหละครับ อ่าพอฝนตกปึ๊บมันนี่มันบ่ล่ะ โอ้ยคือเมื่อยแท้เนาะคือเปียกแท้เนาะคือเจือนแท้เนาะ สิเป็นไข้บ่นี่ เออ งานหน้าสิไหวบ่นี่ แม่นบ่ล่ะสู่มากคือสาวน้อยเพชรแพงครับฤดูกาลนี้นี่ผมว่าท็อปเลยล่ะครับของวงการหมอลำหมู่ครับ สองร้อยกว่าคิวงานขนาดนี้เต็มสู้มือเกือบสู้มือ ผมให้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับสำหรับฤดูกาลเนี่ย อัดยัดจนฮอดมือปิดฤดูกาล เออ กะ เหลือเวลาอีกแค่ ประมาณเดือนเดียวที่เป็นเหลือกลมๆเดือนกว่าๆเนาะอ่าปิดฤดูกาลวันที่ยี่สิบเก้า นะครับปิดฤดูกาลวันที่ยี่สิบเก้า มิถุนายน นะครับก็เข้าไปถึงวันคล้ายวันเกิดบอสโจครับ อ่าวันที่สามสิบ ยี่สิบเก้า สามสิบตีเป็นสองมือไปเลย นะครับสำหรับแฟนๆ เอฟ ซี แฟนคลับ นะครับเห็นบ่บอสโจเราแชร์มากนะชื่นชมครับ ครูไก่ครูปอ อ่าแล้วก็แท็กเฟซไป นะครับ แล้วแจกไข่แสนฟองนะครับพี่น้องครับ สำหรับวันที่ ยี่สิบเก้าเนี่ย นี่ครับจะแจกแบบใด อ่านะครับเป็นที่น่าลุ้นคือกันเพราะว่าไข่แสนฟองอ่ะพี่น้องคิดเบิ่งเอา เออ แล้วสิแจกอยู่หม่องใด หน้างานบ่หรือว่าในงาน อ่า แถมมื้อนั้นนะครับก็สิมีการ ร่วมนะครับ ทำบุญสร้างห้องน้ำเอิ้นว่าทำบุญนะครับสร้างห้องน้ำคือที่ปลดทุกข์นะครับ ให้ให้วัดนะครับเป็นจำนวนยี่สิบห้องพุ่นเด้ นะครับแต่ว่าก่อนสิฮอดมื้อนั้นเนี่ย นะครับก็สิมี เขาเอิ้นว่า ช่วยเหลือ อ่าช่วยเหลือก็เป็นการทำบุญนี่แหละนะครับใจมีความสุขก็เกิดจากบุญนั่นแหละครับ วันที่ยี่สิบนะ ฟรีคอนเสิร์ต แน่นะครับ ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย
ไปทางนี้
นะครับบ้านสองหลังละกะละแวกเลื่อนเครื่อง นะครับที่ได้รับผลกระทบอัคคีภัยในครั้งนี้
เรียนเคียงเรียนเคียง
เรียนเคียงบ่ เรือนเคียงอ่า
เรียนเครื่องมันเครื่องตา
<laughs> แต่มันเครื่องดิ เรือนเคียงบ้านใกล้เรือนเคียง อ่าที่ได้รับผลกระทบคือกันนะครับแต่หลักๆก็คือสองหลังนี้นะครับรายได้หักค่าใช้จ่ายทั้งหมดครับพี่น้องครับที่พ่อแม่พี่น้องร่วมกันมานะครับกสิมอบให้ผู้ที่เพิ่น อ่า ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ นะครับคนเฮากับเบิ่งกันยามนี่แหละครับตกทุกข์ได้ยากนะครับเพราะว่าจะเป็นทางกายทางใจนะครับเบิ่งกันไป นะครับเอ่อ ของอันใดพังอันใดสูญหายบุบสลายนะครับมันก็สามารถสร้างขึ้นใหม่ได้เนาะนะครับแต่ชีวิตคนเฮายังมีลมหายใจอยู่สู่กันไปนะครับ นะครับนี่ก็เป็นกำลังใจให้ ทีมงาน อ่าบุคลากรทุกๆคนทุกๆท่าน นะครับถ้าเป็นผมเป็นอันนี้ผมก็ซื่นใจเด้ เออก็ คือเอาง่ายๆว่า คู่เพิ่นใส่ใจ คิดถึงความรู้สึก อ่าว่าเอ้ย ลูกทีมเฮาสิเป็นจังใดอะนะนะครับซ้ำทายถอด อารมณ์จากผู้บริหารคือบอสโจนี่ ถ่ายทอดลงไปนะครับเอ่อก็เกิดว่าสั่งคนนี้ไปคนนี้คนนี้รับรับ รับความรู้สึกอ่ารับคำสั่งจากบอสโจแล้วก็ทาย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 ลงไปนะครับอ่าก็สิแบ่ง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 การบริหารเอ่อคือกันนั่นแหละครับทุกองค์กรนั่นแหละเออ เพิ่นสิแบ่งคนนี้รับผิดชอบตรงนี้นะครับนี่เมื่อเพิ่นใส่ใจก็โอ้ยนะครับมีกำลังใจสู่การสู่งานกันต่อตัว และสุดท้ายนี้พี่น้องครับมื้อนี้ทำการแสดงอยู่ที่โรงเรียนนาคำวิทยาครับ ให้พี่น้องปักหมุดไปเลยว่าบ้านบุตรอำเภอเขืองในมีบ้านเดียวครับเบิดโจกโลกอำเภอเขือง นะครับอำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีครับอยู่ใกล้แม่น้ำซี พี่น้องไปพบพ้อกันได้ครับคืนนี้กับสาวน้อยเพชรแพงเต็มวงแล้วสำหรับกลุ่มปิดนะครับพี่น้องครับกลุ่มปิด อ่ากลุ่มปิดน่ารักน่ารักสามวันนี่พอดีพอดีนะครับเรียกเลี่ยงเลยครับสามร้อยสี่สิบห้าบาท นะครับรับเชิญพี่แม่นมณีวันกับสิบห้า สิบหก สองวันเลยพี่แมนมณีวันมาพบเจอกัน นะครับแล้วก็ วันที่สิบเจ็ดนี่ รับเชิญครับนุ่นดำดงลิเกนะครับปะทะหมอลำเพื่อนเงินล้านบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิมีโชว์อีหยังอ่าเพิ่นสิโชว์ออกมาแบบใดนะครับฝากเป็นกำลังใจ นะครับขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับพี่น้องครับแรงนี้พอกันครับสวัสดีครับ